หลากเรื่องเร้นลับ โดยผมส.กระเช้าเพ็ชร ตอนที่แล้วผมจบที่ว่ายมบาลได้ให้ยมทูตหอกกระดาบพาดวงไปดูผู้สร้างกรรมเอาไว้ในนรกขุมต่างๆเพื่อฝากบอกให้มาเล่าต่อมนุษย์ด้วยกันว่า นรกนะมีจริงนะอย่าทำไปเล่นไประหว่างทางได้พบกับศัตรูที่ดวงเคยฆ่ามันเอาไว้เมื่อครั้งยังเป็นทหารพรานที่กาญบุรี 4-5 คนนั้นจำได้เลยจะเข้าทำร้ายแต่ว่ายมทูตทั้งสองช่วยเอาไว้ ก็เลยปะคารมกันบ้างนิดหน่อยและก็เลิกรากัน จากนั้นยมทูตก็ได้พาดวงมายังที่อีกแห่งหนึ่ง เป็นลานกว้างใหญ่มองไปนี่เวิ้งว้างสุดตาเลย เป็นพื้นทรายราบเรียบทั้งหมด เหมือนกายอยู่ชายหาดว่างั้นเถอะ ลมงี้พัดโกรกเย็นสบาย แต่มองไปก็ไม่เห็นสิ่งใดมีชีวิตเลย ดวงก็ให้เกิดความสงสัยจึงเงยหน้าขึ้นถามทั้งสองว่าที่นี่เขาสำหรับไปลงโทษยังไงหรือครับทำไมมันเงียบเชียบซ้ำยังร่มรื่นน่าอยู่จังนะ ท่านหอกเขาหัวเราะและก็ย้อนถามว่าเอ็งจะอยู่ไหมล่ะใครจะได้บอกท่านยมบาลให้ ดวงสั่นหัวเลยบอกเบ้อไม่เอาหรอกกลับโลกมนุษย์ดีกว่าท่านดาบได้พูดเสริมขึ้นอีกว่ามันไม่เงียบหรอกเดี๋ยวเอ็งจะเห็นในความว่างเปล่าเนี่ย มันจะมีอะไรพอท่านดาบพูดยังไม่ขาดคำดีเสียงเฮเฮเฮดังรั่นมาแต่ไกลเลย ดวงหันเร็วไปมองทางเสียงนั้นเห็นผู้คนมากมายเป็นเรือนหมื่นเรือนแสน ที่แท้มันภาพลวงตา ที่เห็นนั่นน่ะวิญญาณทั้งนั้น พากันวิ่งขึ้นมาหยุดบนเนินทรายสูงแล้วก็มองหาทางพอเห็นแล้วก็ทะยานหนีลงเลยวิ่งนักไปข้างหน้าท่าเดียวพวกมันวิ่งหนีโดยมีแต่มือเปล่าๆส่วนพวกที่วิ่งไล่ตามอาวุธหลากหลายครบครันทีเดียวถือทั้งหอกทั้งดาบมีดสั้นมีดยาวขวานเล่มใหญ่เบ้อเร่อสามง่ามก็มีเรียกว่ามีครบหมดพวกนี้คงจะเป็นเพชฌฆาตเขานุ่งโจงกระเบนสีแดงไม่สวมเสื้อส่วนผู้ที่โดนไล่ล่าทั้งชายหญิงที่พากันวิ่งหนีอย่างสุดชีวิตร่างกายล่อนจ้อนไม่มีสิ่งใดปกปิดเลยทำให้เห็นและกาแสนจะอุจาดตาเหลือเกิน วิ่งมาได้สักพักบางคนมันคงจะเหนื่อยวิ่งต่อไปไม่ไหวก็เลยลงนั่งเรียงแถวเป็นหน้ากระดานเลยก็สบายดีพวกเพชฌฆาตที่วิ่งไล่ตามมาเป็นร้อยเหมือนกันหยุดด้วย แล้วก็ต่างหัวเราะดังลั่นไปทั่วบริเวณลานกว้างใหญ่สุดตานั่นเลยนะชอบใจอะ สายตามองพวกที่นั่งเรียงแถวกันอยู่ จากนั้นก็พากัน ตวัดดาบบ้างขวานบ้างมีดบ้าง บั่นคอพวกวิญญาณทั้งหลายโอ้โหร่วงพลอยกันอย่างกะดอกเห็ด ลงพื้นจนเกลื่อนกลาดไปทั่วบริเวณเลยอะเรียกว่าเหยียบไม่ถึงพื้นว่างั้นนะ เลือดสีดำปีกระฉูดออกจากลำคอสูงขึ้นบนอากาศสัก3 วาได้บางคนถูกตัดแขนตัดขาห้อยร่องแร่งพวกเพชฌฆาตก็สบายเลยโอ้โห พากันเตะหัวบ้างลำตัวบ้างแขนบ้างขาที่ขาดแล้วนะ สนุกสนานกันใหญ่เหมือนกับว่าพวกเขากำลังเล่นกีฬาชนิดหนึ่งอยู่ส่วนดวงมองด้วยความหดหู่หน้าเยเก แล้วก็เอ่ยถามยมทูตทั้งสองว่าพวกเนี้ยทำบาปกรรมอะไรไว้เหรอ ท่านหอกก็หัวเราะในลำคอตายังมองการละเล่นของเหล่ายมทูตทั้งหลายก่อนตอบดวงว่าพวกเนี้ยตัดเศียรและก็ อวัยวะของพระพุทธรูปต่างๆยังบอกดวงซึ่งบัดนี้กลายเสมือนเพื่อนซีกันไปแล้วเป็นเชิงสั่งสอนว่าจำไว้เชียวนาเจ้าดวง พวกเนี้ยมันใจดำหินทชาติ พระพุทธรูปที่พวกมันตัดเศียร เป็นเหมือนตัวแทนของบรมพระศาสดา แม้แต่ท่านยมบาลเองยังเคารพนับถือเพราะพระองค์เป็นผู้ปลดเปลื้องความทุกข์ให้กับมวลมนุษย์ทั้งปวง แต่พวกจันไรนี่ไม่ละเว้นท่านผู้เป็นใหญ่ของเมืองนรกจึงคิดว่า ต้องให้พวกมันนี่ตกนรกหมกไหม้ไหลกลับกันทีเดียว เผลอๆจะไม่ให้ได้ผุดได้เกิดเป็นมนุษย์อีกต่อไปด้วยซ้ำเอ็งดูสิพวกมันต้องถูกทรมานให้เจ็บปวดแค่ไหน พอพูดเหมือนสั่งสอนจบก็ชี้ให้ดูหัวของเจ้าพวกใช้กรรมที่เพิ่งหลุดจากคอลงไปเกลื่อนกราดตามพื้นนะ แล้วก็ต่างกิ้งไปหยุดตามร่างของแต่ละคน อ้าปากพะงาบพะงาบเอ่ยวิงวอนขอความเมตตาจากยมทูตเพชฌฆาตกันเซ็งแซ่ไปหมด เพราะคงทนความเจ็บปวดไม่ไหวอีกแล้วว่า ข้ากลัวแล้วอย่าทรมานอีกเลยเอาหัวข้าขึ้นไปบนร่างอย่างเดิมทีเถิดเรายมทูตเพชฌฆาตก็บอกว่าได้เลยเอ็งเป็นของเล่นที่วิเศษของพวกข้านี่นะ จะปล่อยไว้อย่างนี้ได้ไงวะพูดจบต่างพากันหัวเราะชอบใจแล้วตนหนึ่งก็ยกดาบขึ้นกวาดชี้ไปทั่ว และก็ออกคำสั่งว่าเอ้าไอหัวนรกทั้งหลาย จงขึ้นไปอยู่บนร่างของพวกเจ้าอย่างเดิมเถิด ดวงมองเหล่าบรรดาหัวของผู้ที่ตายซ้ำสองโดยอาการทึ่งเป็นอย่างมาก เสมือนว่ากำลังดูมายากลอย่างไงอย่างนั้น แต่ว่านี่มันเป็นเรื่องจริงเพราะตนเห็นจะจะกระตาเดี๋ยวนี้เลย หัวที่ขาดกระเด็นไปคนละทิศละทางนับร้อยนับพันนับหมื่นนับแสนเนี่ยพากันลอยละลิ้วขึ้นไปสวมบนคอของแต่ละตนดังเดิม เสียงหัวเราะที่ครื้นเครงก็ดังลั่นขึ้นอีกจากบรรดาเพชฌฆาตทั้งหลาย แล้วการพนันขันต่อก็เกิดขึ้นเสียงเพชฌฆาตคนหนึ่งตะโกนว่าเอางี้นะ ถ้าใครแขวนแขนของพวกสัตว์นรกได้แม่นยำกว่ากัน คือใกล้ไหลมากกว่ากันเป็นผู้ชนะ เอาละสิทีเนี้ยก็เกิดโกลาหลละสิบรรดาพวกที่ใช้กรรมได้ฟังก็ต่างร้นล้านเพราะรู้แล้วกูเจ็บกันอีกแล้ว ยกมือขึ้นไหวปะลกปะลกปากก็พร่ำวิงวอนขอไว้อย่าทำเลยพวกเราเจ็บแค่นี้ก็พอแล้ว มันแสนจะทรมานสาหัสสากัน ความวุ่นวายก็เกิดขึ้นอีกนะเพชฌฆาตทั้งหลายก็ไม่ฟังหรอกต่างก็ฟันไหล่คนนู้นคนนี้บางคนก็ เลยเธอไปถึงฟันขาฟันคออะไรโอ้โหทีนี้ก็วุ่นวายเลือดนี่กองกันท่วมเลยดำปีนะไม่ใช่เลือดแดงนะแปลกนะพวกเนี้ย พวกสัตว์นรกเนี่ย เลือดนี้จะเป็นสีดำแต่ว่าจะดำจริงหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าผมผู้เราไม่ได้ไปนรกกับเพื่อนดวงเขาด้วยเขาบอกอย่างนั้นก็นำมาเล่าสู่กันบรรดายมทูตเพชฌฆาตพากันหัวเราะด้วยความสนุกสนานต่างมองผู้ใช้กรรมเป็นหมื่นแสนที่แขนขาดวิ่นไปแล้ว บางคนถูกตัดหัวเหลือแต่ตัวเดินโซเซโซเซอย่างไร้ทิศทางพวกมันถูกไล่ต้อนไปยังที่หนึ่งไม่ไกลจากตรงนั้นนักอะ มีหมาเป็นพันเป็นหมื่นเหมือนกัน โอ้โหตัวใหญ่ขนาดเสือโคร่งอ่ะ มีทั้งสีดำแดงเหลือง ปะปนกันอยู่นะพอเห็นสัตว์นรกที่ถูกลงโทษเข้าเท่านั้นแหละโอ้โหแสดงความหิวกระหายอย่างเต็มที่เห่ากันโชคเสียงปานฟ้าจะถล่มทีเดียว ดวงถึงกับต้องยกมือขึ้นอุดเพราะรู้สึกว่าแกหูจะแตกซะให้ได้หมาทุกตัวนะมีคนคอยบังคับอยู่ นุ่งโจงกระเบนสีเหลืองอ๋อยเลยแต่ว่าเสื้อไม่สวมอ่ะพากันดึงเชือกที่ล่ามเอาไว้เสียมันโอ้โหมันก็จะกินมันหิวอ่ะก็ต้องดึงลังเอาไว้เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาจะให้พวกมันได้ริมรสเนื้ออันโอชะ ดวงมองตาละห้อยพลางนึกโอ้โหพวกตัดเศียรพระนี่คงบาปหนา หัวขาดแล้วไม่พอยังต้องถูกเอาไปให้หมากินทั้งเป็นๆอย่างนั้นเหรอ อดรนทนไม่ไหวก็บ่นกายยมทูตทั้งสองว่านี่มันไม่ทารุณไปหน่อยเหรอเนี่ยฮะ ต้องถูกหมากินสดๆอ่ะ ท่านดาบหัวเราะก่อนจะตอบว่าเขาไม่ทำอย่างเองคิดหรอกเว้ย เดี๋ยวดูวิธีดีกว่าแล้วเองจะเห็นอะไรแจ๋วๆยมทูตดาบเขาพูดให้เป็นปริศนา หนุ่มดวงก็หน้าเบ้แล้วหันกลับไปดูพวกที่ใช้กรรมต่อ โอ้โหต่างเดินกันยั้วเยี้ยเลยเป็นหมื่นเป็นแสน เต็มลานกว้างใหญ่กว่าสนามฟุตบอลสัก3 เท่าเห็นจะได้บรรดาเพชฌฆาตต่างกดไหลให้บางพวกที่ไม่มีหัวและก็แขนขาแล้วลงนั่งกับพื้นทรายที่ร้อนระอุ ดวงถึงกับกลืนน้ำลายไม่ลงเพราะมันจุกอยู่แค่คอหอยเมื่อเห็นเพชฌฆาตต่างเอาดาบคมกริบเฉือนเนื้อของพวกมันเป็นชิ้นๆแล้วก็โยนไปให้หมาที่กำลังหิวกระหายจนน้ำลายไหลยืดนะ โอ้โหเมื่อได้เนื้อได้กลิ่นเข้าอะพากันขมั่มอย่างตะกะตะกรามทีเดียวไอ้คนที่ถูกเฉือนเนื้อนะ มันร้องโอดโอยเสียงโหยหวนโอ้โหบางคนกรีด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 เหมือนกับเปรตอะระงมไปทั่วลานที่กว้างใหญ่เลยยมทูตหอกก็พูดให้ดวงฟังขณะที่ยังมองเพชฌฆาต ที่เฉือนเนื้อไอ้พวกนี้อยู่นะ ที่เขาต้องทำทารุณ เพราะไอ้อีพวกเนี้ย มันไม่เพียงตัดเศียรอย่างเดียว มันยังลักลอบลอกทองจากองค์พระ ตายลงมาจึงต้องถูกเฉือนเนื้อนี่ไง เอาไปบอกพวกมนุษย์อย่างเองด้วยนะเจ้าดวง ว่าคนเขามีใจเป็นกุศลนำทองไปปิดองค์พระเพื่อความเป็นสิริมงคล แต่ไออีระยำพวกนี้กลับลอกทองเอาไปขายและก็นำเงินไปเที่ยวเตร่กันอย่างสำเริงสำราญใจ กินเหล้ามั่วโรกีกันโดยไม่คำนึงถึงชาวบ้านที่เขาเลื่อมใสในศาสนาจะเศร้าใจแค่ไหนเมื่อพวกเขาเห็นองค์พระกระดำกระด่าง ด้วยการกระทำของไอ้พวกมันเนี่ยสมควรแล้วที่ต้องลงโทษกันอย่างเงี้ย จริงไหมดวงไม่รู้จะตอบยังไงก็เลยพยักหน้าว่าเห็นด้วย และก็มองเหล่าเพชฌฆาตต่างช่วยกันแล่เนื้อพวกที่ใช้กรรมนับหมื่นนับแสนทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วก็โยนให้หมานรกร่างกายที่ใหญ่โตคราวพยักร้ายเจ้าป่านะ มันก็เลยกัดกินกันอย่างอร็ดอร่อย ตอนนี้ที่ลานกว้างใหญ่ยั่วเยี้ยไปด้วยสัตว์นรกทั้งชายหญิง เหลือเพียงกระดูก เลือดสีดำไหลย้อยลงโอ้โหกลิ่นสาบคราวคลุ้ง ดวงถึงกับต้องปิดจมูกส่วนยมทูตหอกกับดาบคงจะชินซะแล้วจึงไม่มี ปฏิกิริยา อย่างนั้น ไอ้พวกสัตว์นรกที่โดนเฉือนเนื้อเหลือเพียงกระดูกถูกต้อนให้เดินโครงเครงโครงเครงไปทางหนึ่ง ดวงก็สงสัยนี่มันจะไปไหนก็ดีกว่าก็เลยถามว่าเขาจะต้อนพวกมันไปไหนอีกเนี่ย ก็ได้รับคำตอบจากทั้งสองว่าไปยังนรกอีกขุมหนึ่ง ซึ่งที่นั่นมีไฟบรรลัยกันเพื่อเผาผลาญให้พวกมันเป็นผุยผงคอยอยู่ หนุ่มดวงก็บอกขอตามไปดูด้วยได้ไหมเนี่ย ทั้งสองก็ได้สิวะต้องการให้เองเห็นหลายๆที่อยู่แล้วเพื่อไปบอกมนุษย์ด้วยกันจากนั้นก็พาเดินสูงขึ้นไปอีกราวสัก50 เมตร ดวงมองลงไปด้านล่างมันคล้ายกับ เหวในเมืองมนุษย์อะแต่โอ้โหมีไฟบรรลัยกันกำลังลุกโชติช่วงชัชวาลไปทั่วบริเวณเลย เห็นเขายังรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาทันที จนขนนี่ลุกสู้สู้ แล้วก็นึกโอ้โหนี่ขนาดอยู่สูงขึ้นมาตั้ง50 กว่าเมตร ยังรู้สึกร้อนวูบขึ้นมาทันทียิ่งมองไปด้านตรงข้ามเห็นบรรดาเพชฌฆาตไล่พวกนั้นให้เดินลุยลงไปบอกลงไปลงไปในไฟนรกนั่นบางตนมันไม่ยอมไม่ยอมก็เลยถูกถีบบ้างเตะบ้าง บางคนโดนเอาไอ้ที่เหมือนกับเป็นพลั่วคุ้ยดินนะตวัดเข้าไปเลย นี่มันร้อนนี่โอ้โหโดดกันหยองแหยงหยองแหยงเหมือนกับกระริง ลิงตอนที่มันเขาโดนอะไรสอนน่ะยังไงอย่างนั้น ร้องกันคร่ำครวญเสียงกรีดกรีดกรีดยานแล้วก็ยาวเชียวดวงฟังแล้วก็นึกถึงในเมืองมนุษย์เอกเคยได้ฟังเหมือนกันว่าเปรตมันร้องกรีดกรีดกรีดอย่างเงี้ยเพื่อขอส่วนบุญ ร่วมไม่ใช่คงจะโดนไฟบรรลัยกันเผาอย่างนี้มั้ง นะมันไม่ใช่ขอส่วนบุญซะแล้ว ไฟที่โหมทั่วหุบเหวอยู่แล้วยิ่งลุกโชนแดงฉานขึ้นไปอีก เมื่อได้รับเหมือนเชื้อเพลิงจากกระดูกบางตนนี่ยังมีเนื้อหนังติดอยู่บ้าง ยมทูตหอกได้อธิบายเมื่อดวงถามว่าพวกกระดูกเดินได้เหล่านี้ พอถูกเผาไหม้เป็นจุนหมดแล้วจึงไปเกิดใช่ไหมว่ายังหรอก พวกนี้ตัดเศียรกับลอกท้ององค์พระถือว่าบาปหนามาก วิญญาณของพวกมันเนี่ยจะถูกนำไปมัดขาและเอาหัวห้อยให้ฟังเสียงพระสวดเพื่อโปรดพวกมัน ให้บรรเทาความเจ็บปวดลงบ้างเท่านั้น ดวงก็ยังซักต่อไปอีกว่าในนรกนี่มีพระสงฆ์ด้วยเหรอ ท่านดาบจึงตอบว่า พวกนี้จะไม่มีทางได้เห็นพระอีกเลยระหว่างที่ใช้กรรมในนรกนี่ได้ฟังเสียงสวดเนี่ยก็นับว่าบุญโขแล้วดวงพยักหน้าอย่างเข้าใจแต่ก็ยังไม่คลายความสงสัยอีกเรื่องหนึ่ง จึงถามว่าตั้งแต่มาถึงที่เหวไฟนรกเนี่ย ตนร้อนแทบจะทนไม่ไหวแต่ดูท่านทั้งสอง ไม่รู้สึกรู้สาอะไรบ้างเลยเหรอ ยมทูตดาบก็ตอบยิ้มยิ้ม พวกข้านะเป็นเจ้าหน้าที่ของเมืองนรก หมดสิ้นแล้วเรื่องบาปกรรมจึงไม่รู้สึกเรื่องร้อนเรื่องหนาวนี่หรอก นอกเสียจากจะทำกรรมขึ้นมาใหม่ นั่นแหละถึงจะรู้สึกร้อนละ แล้วก็ต้องเริ่มใช้กรรมกันใหม่ เมื่อซักไซไตรถามหลายเรื่องจนหายข้องใจแล้วก็บอกทั้งสองขอให้พาไปที่อื่นเถอะ เพราะว่าเห็นผู้ใช้กรรมที่ต่างยั่วเยียเดินกระย่องกระแย่งเข้ากองไฟแล้วก็โอ้โห มันอนาจใจเหมือนกัน ถ้าใจอยู่ดูให้มันหมดคงจะกินเวลาอีกนาน เพราะตอนที่ตนยังเป็นมนุษย์อยู่อะ เห็นข่าวเกือบทุกวันไอ้พวกแอบตัดเศียรพระเนี่ย ยมทูตหอกจึงบอกดวงระหว่างที่เดินออกว่าเป็นบุญตาเขาเองแล้วล่ะ นี่แหละ ที่มนุษย์ชอบพูดกันว่าร้อนเหมือนไฟนรก ข้าน่ะอยากให้พวกเขามาเห็นของจริงจังเลยว่า ไม่ใช่พูดกันเล่นๆนะเว้ย เอาละครับหนึ่งวันในนรกตอน2ก็ขอจบเพียงแค่นี้ เอาไว้ฟังต่อตอน3แล้วกัน ก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง ท่านผู้ที่คิดว่าผมแต่งเรื่องขึ้นเองมาเล่าน่ะ ก็ขอให้คิดซะว่า ฟังละครวิทยุเหมือนสมัยก่อนแล้วกัน เข้าใจตรงกันนะครับ วันนี้ผมส.กระเช้าเพ็ชรก็สวัสดีครับผม